ไม่สูงมากมันเป็น SUV กึ่ง
กำลังดีนะ
SUV แบบโอ้โห
คือไอ้ที่ยาวเนี่ยอาจจะเป็นโมบิดิโอ
ใช่ ใช่
ที่มันยาวไอ้เนี่ยสั้นกว่านะหมายความว่าเวลาแบบว่าเลี้ยวกลับ
ใช่ใช่กว่า อ่า
รถเนี่ยง่ายคล่องตัวระยะวงเลี้ยวแคบ
อ่า โอ้ซุ้มล้อขอบล้อสีดำ
รู้สึกมันเข้ากันอ่ะ
ใช
แห่ลก คิ้วล้อ บังโคลนกันชน
ใช่แล้วนี่ข้างก็สวยแล้วดูท้ายพี่ตั้ม
อะไรเงี้ย เป็นไง
ได้ไฟเลี้ยวแบบโอ้โห LED ยาวอย่างนี้เลยพุตมิราคาแค่
อวบอวบด้วย นี่เต็มเลยเหรอ
429,000 บาทผ่อนอยู่ 7-8,000 บาทเท่านั้น
ผ่อนเท่าไหร่ โอ้
โอ้โหแล้วแต่เครดิตเลย
10,000 ก็ไม่ถึงนะแล้วก็
ใช่
งบ 8,000 กับรถครอบครัวสุดคุ้ม
Honda BR-V 1.5V ปี 2018 กับคู่ซี
กับ ซูโม่
ซูโม่ ห่างหายไปนาน
ไม่ได้เจอกันมานานเลยการ <laughs> วันนี้ขอมาทำงานแทนพี่พรวันหนึ่งนะ
เพราะว่าโหหลาย ใช่ไหม แล้ววันนี้เอารถเด็ดมาด้วย
อะไรเอ่ย
มะม่วงไม่ใช่
<laughs>
ตัวนี้เลยพี่ตั้มเป็น Honda BR-V
Honda BR-V นะครับ
ใช่
1.5V นะครับ
ตัว V ปี 2018 ก็เรียกว่าไม่เก่ามากไม่ใหม่เกินไป
2018 รถเนี่ย ปี 2018 ขึ้นไปได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ใช่แล้วก็แบบราคาย่อมเยาวค่างวดบอกไปเท่าไหร่นะ
ใช่ไหมการ์ด อุ้ยค่างวด 8,000
8,000 เท่านั้นก็โคตรถูก
วันละ 200 กว่าบาท
แล้วก็ได้แบบ SUV เลยโอ้โห
นะ
นี่คือ body size เนี่ยผมชอบของ BRV มากเลยพี่ตั้ม
เป็นไงบ้างครับภายนอก
คือไม่ยาวมาก ไม่สูงมากมันเป็น
กำลังดีนะ
SUV กึ่ง SUV แบบโอ้โห
คือไอ้ที่ยาวเนี่ยอาจจะเป็นโมบิดิโอ
ใช่ ใช่
ที่มันยาวไอ้เนี่ยสั้นกว่านะหมายความว่าเวลาแบบว่าเลี้ยวกลับ
ใช่ใช่กว่า อ่า
รถเนี่ยง่ายคล่องตัวระยะวงเลี้ยวแคบ
ผู้หญิงก็ใช้ดีจอด
ใช่ไหมครับ
ห้างโอ้โหระยะนิดเดียวนะแล้วก็นี่ได้
อ๋อโอเค
rack ด้วยเป็นไง
อ๋อมีแหลกหลังคาด้วย
ใช่เผื่อแบบใครสายท่องเที่ยวใส่ rack วางของ
โอ้ เดี๋ยวนี้เขาต้องแบบไปกางแคมป์กางเต็นท์กันนอนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวรีวิวข้างหน้ากันเลย
มาดูก่อนเลยภายนอกมีอะไรบ้างพี่การ์ด
นี่ฮะไฟหน้ายังเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วพี่ตั้ม
ครับ
กระจังหน้าแบบโครเมียม
โอ้โหโครเมียมสวย
ใช่แล้วดีไซน์ใหม่ของพี่ตั้มนี่เป็นแบบรังผึ้ง
เป็นรังผึ้งด้วย
ใช
สวยมากๆเลยโอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
่ สวยสวยสวยได้ไฟตัดหมอกไหมไม่ได้
มีไฟตัดหมอก ไม่มี
<laughs> ไม่ได้ ข้างๆก็เป็นแม็กโรงงานพี่ตั้ม
โอเค
ขอบ16 นิ้วแล้ว
ขอบ 16ถือว่าโอเคนะ
ใช่แล้วผมชอบหูช้างมากเลยฮะ
ครับ
เป็นแบบ LED
มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยเหรอ่
ใช
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่อย่าง ที่บอกว่า rack มีให้
แหลกมันใหญ่มากเลยอะอยากให้ซูมมาดูใกล้ๆ
ใช่
นี่มัน ใหญ่กว่าข้อมือ
บางคนขี่จักรยานนะติดแหลกโอ้โหใส่จักรยานได้เลยแต่ลอดใต้สะพานไม่ได้นะติด
อ๋อ ติด เอาเข้าห้างก็ไม่ได้นะติด
ใช่ มือจับก็ได้แบบโครเมียมแล้ว
โครเมียมเนี่ยโอ้โหถือว่าแบบว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นมาในเฉพาะออปชั่นท็อปเท่านั้นเนาะพี่การเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็เนี่ย BRV พี่ตั้มมันจะตัดด้วยแบบโอ้ซุ้มล้อขอบล้อสีดำ
รู้สึกมันเข้ากันอ่ะ
ใช
แห่ลก คิ้วล้อ บังโคลนกันชน
ใช่แล้วนี่ข้างก็สวยแล้วดูท้ายพี่ตั้ม
อะไรเงี้ย เป็นไง
ได้ไฟเลี้ยวแบบโอ้โห LED ยาวอย่างนี้เลยใช่ติดหมดเลยฮะ
อวบอวบด้วย นี่เต็มเลยเหรอ ผมมันเป็น minor change ใช่ไหมพี่การ
ติดเครดิต <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> คนละติดนะก็คือใช่เป็นเชงแล้วก็คือไฟเลี้ยวไฟเบรกได้แบบนี้เลย
โอ้สวยมาก
แล้วสิ่งที่ได้คือ kick sensor ครับพี่ตั้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหวปะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นเปิดมือนะฮะนี่ครับตัว V ก็คือยังไม่ได้เบาะ3แถวนะครับข้างในก็เลยโอ้โหยังกว้างอยู่เลย
อ๋อ เฮ้ยนี่มันกว้างกว่าพวกแบบ HRV
เยอะมากพอได้
CRV อีกนะ
ใช่ ได้ headroom คือมันสูงอ่ะ
คือปกติถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยตรงนี้มันจะมีเบาะเนาะ
ใช่ได้3แถว
แต่พอเป็นตัว V เป็นตัวรองท็อปเนี่ย ก็ถอดเบาะออกกลายเป็นว่าใส่ของได้เยอะกว่าอีก
ใช่ ใช่ก็คือข้อดีก็คือ้ใส่ของได้เลยไม่ต้องพับเบาะ
โอ สำหรับสมาชิกครอบครัวขับไปสัก 4-5 คนอะไรเงี้ย
ใช่ 5 คนมีลูก 2คน เมีย2คน ใช่ไหมอะไรละ <laughs> ยอมรับเหรอเนี่ย
พยายามจะนึกภาพตาม
ที่หายไปไม่ได้ไปอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
อ๋อ ไปถ่ายอีก part หนึ่ง
พี่ไปถ่ายพรีเมียมมา
โอเคก็ตัวนี้
นี่กว้างจริงนะ
ใช่แล้วได้ฐานรองด้วย
อ๋อมีถาดรองด้วยจะทำอะไรหกจะทำนู่นนี่นั่นเปื้อนอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่
ล้างได้หมด
ก็คือไม่เปิดพรมแล้วกัน
โอเค
ข้างนอกเป็นไงครับพี่ตั้มสวยไหม
สวยมาก
ออปชั่นก็เยอะนะอยากเห็นข้างในแล้ว
ไป ไหวไหม ไหวไหม
ปิดง่ายๆอยากเห็นข้างในแล้วพี่ตั้ม
ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ไป
มาดูภายในกันครับพี่การ์ดนี่
ครับ
เบาะแถว2นะครับจุดเด่นของเขาก็คือมีการพับได้แบบ 60-40 เลยนะรู้ป่ะ
60 40คืออะไรพี่ตั้ม
ก็คือ 60-40 รวมกันได้100ไง
นั่นแหละกูว่าแล้ว
เบาะคือ 60 40 เนี่ยนี่เดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้เลย
ครับ
ฝั่งนี้ 60 นี่ไงตรงนี้ถึงนี่คือ100อันนี้คือ 60 ตรงนี้คือ40
ใช่ ก็คือได้กว้างมาอีกใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่นั่นแหละเดี๋ยวดูนี่นะเปิดทีเดียวเลยปึ้ง
โอ้โห
ปึ้ง
เขาเรียกว่าสายบรรทุกจริงๆ
อันนี้แหละคือ 60 40 ข้างหลังว่ากว้างแล้วบวกแถว2ไปอีก
โอ้โหนี่ยาวมากอย่างกับรถกระบะ
คือข้างบนเนี่ยใส่จักรยานใช่ไหม ข้างล่างเนี่ยใส่เรือเลยนะ
โอ้โห
ใส่เรือลำเล็กๆได้เลยนะถุงก๊อฟเนี่ย
กูไปตับไหนวะเนี่ย
ถุงกอล์ฟเนี่ยผมประเมินไว้ว่าน่าจะมี 6-7 ใบได้
ก็เหมือนของพี่ตั้มพี่ตั้มก็ประมาณกี่ใบละ
ถือว่าใหญ่มาก ถือว่าใหญ่มาก ถุงอะไรครับ
ถุงกอล์ฟเลย
อ๋อถุงกอล์ฟมีใบเดียวครับ
ใบเดียวเพื่อนอีกเท่าไหร่
ใช่ครับ เพื่อนอีก 3-4 ใบแล้วแต่กวน
3-4 ใบแล้วแต่กวนแล้วกิ๊กอีกเท่าไหร่
ใช่ครับ ไม่รู้แต่ของพี่การเนี่ยถุง
โอ้ยเดี๋ยวไปข้างหน้ากันเลยดีกว่า
พกถุงอะไรเยอะเราก็เข้ามาอยู่ภายในแถวที่หนึ่งกันแล้วพี่การ
ครับ
เป็นไงครับกว้างขวางไหมครับ
เขาเรียกว่าโอ้โหนี่ขายืดได้เยอะมาก
สบายเลยนี่
แล้วผมชอบเป็นเบาะผ้า
ยังไม่ได้ขยับเลยนะ
เบาะผ้ามันดีไงพี่ตั้มแบบ
เบาะผ้ามันดียังไงเอาที่ชัดๆเลยนะพี่จอดตากแดดยังไงก็ไม่ร้อน แล้วช่วงนี้หน้าร้อนนะเบาะหนังเนี่ยโอ้ยอย่าให้ได้ขึ้น
คลายมาเลยใช่ไหม
โอ้โห หนังพองอ่ะหลังพองอ่ะ
โหแล้วดู
อันนี้ก็คือเบาะผ้าเนี่ยข้อดีก็คือมันไม่ร้อนแน่นอนนะครับ
ครับ นั่งสบายด้วยนุ่มด้วย
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นตัว V แต่ให้อุปกรณ์มาครบเลยนะพวงมาลัยมัลตินะครับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ
ครับ ฮะ แอร์ก็เป็นแบบดิจิตอล
แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ
โอ้โห ก็หน้าจอ
แอร์แบ็กมีแอร์แบ็กคู่หน้า
วิทยุยังเป็นของโรงงานอยู่
ใช่ก็ใช้งานง่ายดีนะ
ใช่ที่วางแก้วพี่ตั้มสายกาแฟอย่างเรา
ที่วางแก้วใหญ่ๆสาย USB power outlet
power outlet โอ้โห
โอ้มีครบเลย
นี่ไว้ซ่อนเงินไว้ซ่อนเงิน
โอ้ เห็นไหม
นี่คู่มือครบ
คู่มือครบ ของเราไม่ต้องห่วงมี
ใช่
book ทุกคัน นะ
ไป
โอเคเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่านะพี่กัส
เดี๋ยวไปสรุป ครับ อันนี้ฮะค่าตัวรถน้องคันนี้นะไซส์ตะมุตะมิราคาแค่ 429,000 บาทผ่อนอยู่ 7-8,000 บาทเท่านั้น
ผ่อนเท่าไหร่ โอ้
โอ้โหแล้วแต่เครดิตเลย
หมื่นหนึ่งก็ไม่ถึงนะแล้วก็รถปีใหม่ๆด้วยนะ
ใช่ ไม่ข้าม 8,000 ใช่ฮะ
โอ้สีขาวขาวอวบอวบผ่อนแค่ 8,000
ครับ
โอ้โหแล้วอเนกประสงค์เยอะขนาดนี้
ใช่ใครอยากดูรถคันนี้อยากมาทดลองขับมาที่นี่ได้นะฮะ
หาไม่ง่ายเลยนะ
Sumo Car ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช 80 ติดกับโลตัสมาร์เก็ตเลย
ติดกับโลตัสนี่เอง นะครับ
มาง่ายๆก็ทักแอดมินมาได้นะครับน้องมีดูแล
โอเค
24 ชั่วโมงเลย
ได้เลยครับผมเรามีทุกช่องทางนะครับฝากทักกันมาได้เลยนะครับผม
นะครับ ใช่ ไม่ว่าจะช่องทางนี้และการ YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม
ได้เลย นะครับ ผมรอตอบอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้พี่กับพี่การ์ดก็ลาไปก่อนนะครับยังไงฝากทักทายหรือคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ
ได้ครับ
บ๊ายบายกับ
กูสีซูโม่
กูซี ซูโม
ไม่ได้ทำนาน
<laughs>